Say Hello one ในส่วนที่เป็น Workbook ป .หนึ่ง ครับมาถึงหน้า สี่สิบ แล้วนะครับ คุณครูอภินันท์รีบทำเพราะว่าช่วงนี้นักเรียนใกล้จะสอบปิดเทอมกันแล้วนะครับนะเพราะจะเรียนกันถึงหน้าสุดท้ายแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะอดใจรอนิดหนึ่งเพราะว่าคุณครูทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับ ยังทำไม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็พยายามเร่งมือนะครับนะเพื่อให้ทันกับนักเรียนที่ต้องการเรียนนะครับ เข้าไปต่อหน้า สี่สิบ เลย W R I T E อ่านว่า write นะครับ นี่คำอ่านนะ นี่คำแปลนะครับ แปลว่าเขียนหรือจงเขียนนะครับ เพราะเป็นคำสั่ง มีประโยคนะครับ ลูกผู้หญิงบอกว่า this teddy bear is big นะครับ teddy bear นะครับ ก็คือหมีนะครับเนี่ยนะครับ เป็นตุ๊กตาหมี teddy bear ซึ่งนักเรียนรู้จักกันหมดนะครับนะ คุณครูนี่เพิ่งรู้จักนะครับนะเพราะคุณครูไม่สมัยเด็กๆ ไม่เคยมีของเล่นนะครับนะ ไม่เหมือนกับลูกๆสมัยนี้นะลูกนะ this แปลว่านี้นะครับ นี้นะครับ ใช้คู่กับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะ teddy bear เนี่ยเป็นเอกพจน์เพราะตัวเดียวนะครับ this teddy bear is นะครับ ใช้ is verb to be เพราะประธานเป็นเอกพจน์ big นะครับ แปลว่าใหญ่ เพราะนี่คือคำอ่านนะครับ this teddy bear is big นี่คือคำแปล หมี teddy bear นี้นะครับ ใส่คำว่านี้เข้าไปด้วยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่คือคำแปล โอเคผ่านนะครับ มาข้อ สอง ข้อ สอง นี่เขายืนไกลนะครับนะเพราะฉะนั้นยืนซะไกลเลยก็ใช้คำว่า that นี่คือตัวอย่างนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราทำข้อข้างล่างเนี่ย นี่เราอยู่ไกลไปนะครับ เราก็เลยใช้คำว่า that yo-yo นะครับ ก็เป็นเนี่ยครับโยโย่วางอยู่นะ is small คำว่า is small ในที่นี้ก็คือให้เขาให้เราเปรียบเทียบกับเก้าอี้นะลูกนะ เพราะว่ามันเล็กกว่าเก้าอี้นะครับนะคำว่า is small เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนจะงงว่าเอ้ยโยโย่เรารู้ได้ไงว่าอ่าอันเล็กหรืออันใหญ่ เหมือนกับอ่าเนี่ยเหมือนภาพนี้ลูกเห็นไหมครับนะครับ this toy car is big เพราะว่าเปรียบเทียบกับเก้าอี้แล้วมันจะตกเก้าอี้แล้วนะครับนะเพราะมันใหญ่กว่าเก้าอี้ อย่างเงี้ยเรียกว่าใหญ่ แต่อันนี้เล็กนะครับนะเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ วิธีวิธีคิดหรือว่าวิธีเปรียบเทียบนะครับ ตัวอย่างเขาเขียนมาให้นะครับ this yo-yo เอ่อ that yo-yo is small นะครับ that เพราะว่าอยู่ไกลไปนะ อันดับแรกให้เราหัดใช้คำว่า this นะครับ this ซึ่งอยู่ใกล้ แล้วก็ that ซึ่งอยู่ไกลนะครับ เพราะว่าแปลว่านั่น that แปลว่านั่นนะครับ หรือคุณครูแปลว่าโยโย่อันนั้น อันนั้นอ่าก็เหมือนก็แปลว่านั่นเหมือนกันครับว่าอันนั้นนี่คือชี้ไปไกลๆ is small นะครับ เล็ก This toy car เห็นไหมครับ นี่อยู่ใกล้ อยู่ใกล้นี่ก็เลยใช้คำว่า this นะครับนี่นี่ขอให้นักเรียนทำแล้วนะ แต่นี่คุณครูอภินันท์ช่วยนะครับ ช่วยเติมให้ this toy car นะครับ นี่รถยนต์ของเล่นใส่เข้าไปเลยนะครับ is เป็น verb to be นะครับ แล้วก็ใช้ขนาดก็คือ big นี่คือคำหมายนะครับ This toy car is big แปลว่ารถยนต์ของเล่นคันนี้นะครับ หรือว่านี้คันใหญ่ โอเค มาข้อสุดท้ายนะครับ ขอให้เราเติมนะครับนะ เราก็เห็นแล้วว่าเป็นลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งนี่ถ้าเปรียบเทียบกับเก้าอี้ก็ยังเล็กกว่าเก้าอี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ แล้วก็อยู่ไกลนะ ชี้ไปก็เลยต้องใช้ว่า that ลูกโป่งก็บอลลูนนะครับ แล้วก็ verb to be ก็ใช้ is นะครับ เพราะประธานเอกพจน์ small นะครับ แปลว่าเล็ก That balloon is small แปลว่าลูกโป่งใบนั้นเล็กนะครับผม นี่คือคำแปล ก็จบอีกแล้วนะครับ หน้า สี่สิบ ไปต่อหน้า สี่สิบเอ็ด เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.